เออผมมาอยู่ชำค้อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ย้ายมาจากเรียนการทำมาหากิน เคยทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วยความหลงผิด เพราะว่าเข้าใจว่าทฤษฎีใหม่เนี่ยคือหลักปรัชญา คว้ารางวัลมากมายด้วยความภาคภูมิใจที่ทำมาหากิน แต่พอมาอยู่ชำค้อที่ปี สี่แปด นี่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่าพื้นที่มันต่างกันแหล่งน้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี เลิกคิดเรื่องหลักปรัชญาไป นะครับ แต่คิดเรื่องอื่นแทนนะฮะคิดว่าจะพัฒนาเด็กตรงนี้ยังไง โรงเรียนผมเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนประจำตำบลที่อยู่ที่ชำค้อ เด็กก็ประมาณสามร้อยคนเนี่ยครับ ทุกเช้านี่เขานั่งรถตู้ มีผู้หวังดีนะฮะ บริการรับส่งรถตู้รถสองแถวไปเข้าเมืองกันเป็นแถว ก็จะเหลือเด็กที่เหลือคัดนะฮะ <laughs> เอาไว้ที่ชำค้อ เด็กพวกนี้นะครับ เป็นลูกของคนทำสวน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนที่อพยพมารับจ้าง อยู่บ้านแถวผอแสนบ้างผอคุณเกียรติบ้างนะฮะ ที่มาอยู่กับผมเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เองนะครับ เกรดผลการเรียนก็อยู่ B C D E F บางคนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ ฐานะทางครอบครัวก็ค่อนข้างยากจนถึงขัดสนนะ นะแต่เด็กพวกนี้ก็คงเหมือนเด็กทั่วๆไปนะที่อยากได้อยากมี เห็นเขามีโทรศัพท์ก็อยากมี เห็นเขาเอาตังค์มามากๆก็อยากมี เห็นเขามีไซมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนก็อยากมีครับ โดยไม่คำนึงถึงเลยว่าครอบครัวฐานะเป็นไง แต่สิ่งสำคัญของเด็กที่นี่ก็คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความมีระเบียบวินัย นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นประเด็นที่อยากจะ ศึกษาอยากคิดแก้ปัญหา แต่ไอ้ความมีระเบียบวินัย ความมีสัมมาคารวะเนี่ยมันไม่มีชีวิตชีวานะ เพราะครูผมนี่ยึดหลักนิติศาสตร์เป็นที่ตั้งครับ นะ หลักนิติศาสตร์คือว่าว่ากันตามกฎระเบียบ เด็กมันเหมือนกับไม่มีความสุข ทั้งๆที่มีระเบียบวินัย ผมจะทำยังไงแก้ปัญหายังไงกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็มีกิจกรรมที่มากมาย วันหนึ่งได้มีโอกาสไปเจอกับท่านอาจารย์ปิยนุชเรียนตรงๆนะ เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงใหม่ เข้าใจเรื่องหลักปรัชญา ประกอบกับพอดีตอนนั้นเขาจะทำเรื่องหลักสูตร ผมสมัครไปอาจารย์พุทธนาสมัครไปเขาไม่รับผมเขาบอกเป็นผู้บริหารไม่เอา นะครับ เอาไว้ไปทำอย่างอื่น เอาอาจารย์พุทธนาไปคนเดียว พอกลับมาอาจารย์พุทธนาก็มาเล่า ผมก็บอกเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องเริ่มแหละ เพราะทำอะไรเริ่มก่อนเนี่ยนะครับ เป็นต่อ ทำอะไรตามเขานี่ตามเขาตลอดนะครับ ก็เลยพัฒนาคิดที่จะพัฒนาหลักการทำงานผมครั้งแรกที่มาอยู่ชำค้อ ใช้หลักการทรงงาน หลักจากพระราชดำรัสตอนนั้นภาคใต้กำลังมีปัญหา คำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ย เริ่มเข้าหูนะครับเลยบอกนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าใจ เข้าใจผู้คนทั้งหมดนะฮะ บริบทของโรงเรียนครูเป็นไงชุมชนเป็นไงนักเรียนเป็นไง แล้วเข้าถึงแต่รายละเอียดของแต่ละคน เราจึงพบว่าเด็กไม่มีปัญหามากมาย นะ ครูก็ไม่เข้าใจเด็ก เด็กมาอยู่ก็ไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะครับนอกจากหลักการทรงงานตรงนี้นะฮะเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา หลักปรัชญาก็เลย ดึงเอามาใช้ด้วยพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสต่างๆเอามาใช้เมื่อวานผมเรียนให้ทราบแล้วว่าในฐานะข้าแผ่นดินนะฮะโครงการพิพิธเศรษฐกิจพอเพียงจึงเกิดขึ้นที่ชำคอพิทยาคม โครงการนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมนำหลักปรัชญา นะฮะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนพยายามที่จะพัฒนาทั้งตัวผู้บริหารเองตัวครูตัวนักเรียนต้องไปพร้อมกัน ทุกคนเนี่ยครับต้องไปอบรมต้องไปเรียนรู้พร้อมๆกันผมก็บอกกับทุกคณะที่มาดูงานว่าถ้าส่งตัวแทนไปอบรมไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าอยากจะขับเคลื่อนต้องไปฟังพร้อมกันไปรู้และเข้าใจให้ตรงกัน แล้วจะขับเคลื่อนไปได้อย่างสุดยอด รายละเอียดของการทำกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยผมพยายามใช้หลักการเรียนรู้จากการทำงานซึ่งเป็นต้นแบบที่มาจากเรียนการทำมาหากินของท่านโกวิทวรวิพัฒน์ Learning by Doing นะครับ ทำก่อนสอนทีหลังพยายามที่ให้เด็กเนี่ยครับได้ทดลองได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองก่อนเพราะถือว่าการที่เขาได้ทำเขาจะเห็นปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับมันจะอยู่ใน จิตใจของเขาอยู่ในส่วนลึกของ ความคิดวิเคราะห์นะครับ รายละเอียดในการทำนี่มีมากมายนะฮะพูดตรงนี้คงไม่ไม่ใช่เพราะปกติบรรยาย สองสาม ชั่วโมงมาเจอสามนาทีพูดไม่ออกนะฮะแต่บอกให้ทราบว่าสุดท้ายเป้าหมายสูงสุดคือการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน นะครับนักเรียนคือเป้าหมายปลายทางของผมแล้วก็ในฐานะข้าแผ่นดินนะครับ ผมก็ยังยึดหลักการทรงงานอีกคำหนึ่งที่ประทับอยู่ในความทรงจำของผมแบบไม่รู้เรื่องและจะยึดถือไปตลอดชีวิตก็คือว่า ทำงานกับฉัน ฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากการมีความสุขร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนี่คือพระราชดำรัส